สวัสดีวันสุดท้ายครับ สวัสดีครับ กับงาน Taro Save the Sea ปี 4 ตอนระเบิดจุลินทรีย์ The Treasure of Pirate
ครับผม
เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ย
ภารกิจแรกที่เราทำนะครับนั่นก็คือไปล่าขุมทรัพย์นะครับขจัดความสกปรก
โอ้โห
ริมหาด
หลังจากนั้นเนี่ย พวกเราก็ไปทำ EM บอลหรือว่าระเบิดจุลินทรีย์
แล้วก็อย่างที่ 3 นะครับ Taro Pirate Night Party
เรียกได้ว่าสนุกสนานมาก ๆสำหรับ Taro Save the Sea ปี 4 นะครับผม
ครับแต่ว่าตอนนี้เราไปถามความรู้สึกของน้องๆ ผู้โชคดีทั้ง 10 แก๊งดีกว่า ว่าแต่ละคนเนี่ยมา Taro Save the Sea ครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ว่าไงนะไม่ได้ยินไหนขอเสียงดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
ค่ะที่กิจกรรมที่ชอบมากที่สุดของทริปครั้งนี้นะคะ ก็คือคอนเสิร์ต Season 5 เพราะว่าพี่ๆทุกคนอบอุ่นมากค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ พี่ๆดูแลดีมาก แล้วก็กิจกรรมสนุกมากนะคะ ได้เพื่อนดีๆ ประสบการณ์ดีๆค่ะ โชคดีมากที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ
กิจกรรมหลักๆของเราก็คือเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติทางทะเลไทยใช่ไหมคะ ก็เป็นการช่วยรณรงค์ให้ประเทศเราเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆทุกกิจกรรมค่ะ ถือว่าคุ้มสุดๆเลยค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์มาก ๆ เลยนะคะ อยากให้น้อง ๆ นะคะที่มีความสนใจนะคะ มาเข้าร่วมโครงการกับเราด้วยนะคะ ใน Taro Save the Sea ปี 5 ค่ะ
เราสองคนนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณนะครับ ผลิตภัณฑ์ปลาสวรรค์ตราทาโร่นะฮะอร่อยมีโปรตีนจากเนื้อปลานะครับแล้วเจอกันใหม่ปีหน้านะครับ
ครับ
กับ Taro Save the Sea ปี 5 กับนิกกี้และน็อตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ